การที่เราปล่อยให้ใจเราคิดทั้งวันเลยคิดโน่นคิดนี่สารพัดมันทำให้เราฟุ้งซ่านโยมไม่มีเอกค้าตาจิตไม่มีจิตตั้งมัน่นพอโยมอยากจะมีจิตตั้งมัน่นโยมก็ไม่รู้วิธีทำเอกจะทำยังไงให้มีจิตตั้งมัน่นพอมาเจริญอนาปาแล้วจิตฟุง้งโยมก็ลําคาญุอ้จิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทำไม่ได้ก็ไปคิดอตินิปพาตะคือสำคัญตนว่าเลว อย่าไปคิดแบบนั้นแค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทำแต่โยมต้องคิดว่าเราทำได้อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทำได้มันไม่มีใครหลอกมัดนั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุง้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละคนที่เป็นพระอาหารหลานมาก็ฟุ้งมาก่อนพระพุทธเจ้ญญาก็ฟุ้งมาก่อนท่านจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัติตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุง้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะเนี่ยแต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิต ท่านกําลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่านจิตไม่ใช่ของเราท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้เราก็จะไปเป็นมันสิเราดูมันเฉยๆจิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากําลังฝึกมันสร้างนิสัยใหม่ให้มันให้มันเนี่ยพอใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวพระองค์เปรียบเหมือนกรรมการจับตัดว์ุกชนิด มาผูกด,ด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงจับงูจับนกจับจระเข้จับ,จบสุนัขจับ